สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทนายคู่ใจนะครับวันนี้อยู่กับผมทนายปิยณัฐสุขยังนะครับวันนี้มาฉายเดี่ยวกันนะครับหยิบยกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเปลี่ยนมูดบรรยากาศนะครับจากเรื่องคดีมาคุยกันเรื่องที่เป็นกระแส ร้อนแรงกันในขณะนี้นะครับนั่นก็คือดีล Bitkub นะฮะกับ SCBX เนี่ยนะครับล่มเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับล่มเนี่ยนะครับมีการดีลเกิดขึ้นนะครับถ้าจำกันได้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับถ้าใครที่อยู่ในสายแวดวงธุรกิจแวดวงเศรษฐกิจนะครับหรือรวมถึงตลาดหุ้นตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับน่าจะตื่นเต้นนะครับกับดีลนี้นะครับเรียกว่าเป็นดีลประวัติศาสตร์เลยก็ได้นะครับที่ SCBX เนี่ยนะครับซึ่งเป็นบริษัทภายใต้ในเครือของธนาคารนะครับไทยพาณิชย์นะครับซึ่ง SCBX เนี่ยนะครับก็เป็นบริษัทลูกที่ดำเนินธุรกิจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีคือก่อนที่จะเข้าซื้อในส่วนของ Bitkub SCBX เนี่ยนะครับก็สนับสนุนพวกสตาร์ทอัพนะครับที่เป็นดำเนินการเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยหลายบริษัทหลายเหรียญอยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามองเห็นในส่วนของว่าตลาดคริปโตในช่วงปีที่แล้วเนี่ยนะครับมันดำเนินธุรกิจที่บูมแล้วก็ Bitkub เนี่ยนะฮะเป็นแพลตฟอร์มนะครับการซื้อขายกระดานเทรดเนี่ยนะครับของคริปโตเคอเรนซีที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็เลยมีการเข้าซื้อกันมีการขอแจ้งต่อกลต.นะครับคณะกรรมการกำกับตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับว่าจะขอเข้าซื้อเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยฮะที่ผ่านมานะครับแต่พอมาปีนี้เนี่ยนะครับดีลเกิดล่มเป็นเพราะอะไรกันนะครับหลายคนก็เดากันไปต่างๆนานานะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยทาง เอส ซี บี ที่ออกมาชี้แจงนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ให้เหตุผลว่าในกระบวนการตรวจสอบเนี่ยนะครับบ่งชี้ถึงความผิดปกตินะครับอันเป็นนัยสำคัญซึ่งไม่สามารถแก้ไขได้นะครับก็คือ Bitkub เนี่ยนะฮะบอกว่ามีความไม่โปร่งใสประมาณนี้นะครับในหนังสือที่ทาง เอส ซี บี ชี้แจงออกมานะครับซึ่ง Bitkub เนี่ยนะครับจะมีเหรียญของตัวเองนะครับชื่อว่าเหรียญคับนะฮะคับคอยเนี่ยนะครับก็ขายนะครับในแพลตฟอร์มของตัวเองด้วยนะครับแพลตฟอร์มของ Bitkub เนี่ยนะครับซึ่งไอเหรียญคับคอยตัวนี้เนี่ยนะครับโดนกลตเนี่ยนะครับตั้งข้อสังเกตว่ามีการปั่นราคาเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วการที่คุณเป็นแพลตฟอร์มของการซื้อขายเนี่ยนะครับแล้วมีเหรียญของตัวเองเนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันจะมีการเอื้อประโยชน์ให้กับเหรียญของตัวเองมากกว่าเหรียญอื่นๆหรือเปล่าทำให้เหรียญของตัวเองเนี่ยนะฮะดูมีมูลค่ามากกว่าเหรียญอื่นก็คือมีโอกาสที่จะโฆษณาได้มากกว่าถ้าย้อนกลับไปตอนที่มีดีลนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับพฤศจิกาหกสี่เนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นกระแสมากนะครับเหรียญคับเนี่ยนะฮะคับคอยเนี่ยนะครับจากราคาซื้อขายอยู่ประมาณสามสิบบาทถึงประมาณเจ็ดสิบบาทเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเด้งขึ้นไปนะครับถึงห้าร้อยกว่าบาทเลยทีเดียวนะฮะหลายคนเนี่ยนะครับโอ้โหตื่นเต้นตกใจกันมากหลายคนก็ทำกำไรในช่วงนั้นเนี่ยอย่างกอบโกยเลยนะฮะแต่ มีช่วงฮันนีมูนครับมันก็ต้องมีช่วงที่ตลาดขึ้นแล้วก็ต้องมีช่วงที่ตลาดลงนะครับพอเข้ามาสู่ปีนี้เนี่ยนะครับตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็ราคาตกนะฮะรวมถึงใครที่ได้กำไรตอนที่ขายคับคอยไปห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ก็ราคารูดเลยยิ่งมาเจอข่าวนะครับว่า SCBX เนี่ยนะครับถอนตัวออกไปเนี่ยเขาจะไปดูกราฟของคับคอยตอนนี้นะครับดิ่งเหวเลยนะฮะแต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่ามันเป็นไปตามกลไกของการตลาดนะครับเมื่อมีข่าวร้ายเข้ามากระทบเนี่ยก็ก็ต้องมีราคาตกเป็นธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าไปดูกระดานหุ้นนะครับของ เอส ซี บี เมื่อวานเนี่ยราคาเขียวนะฮะก็พุ่งขึ้นก็สวนทางกับคับคอยนะครับแต่ที่หลายคนตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเฮ้ย เอส ซี บี มาร่วมทุนเนี่ยนะครับบอกว่าจะซื้อ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยแต่ไปไปมามาเนี่ยตัวเองยกเลิกดีลแล้วมีข้อมูลออกมาจากคณะกรรมการกำกับตลาดหลักทรัพย์นะครับบอกว่า SCBX เนี่ยนะครับไปขออนุญาตจัดตั้งเปิดกระดานเทรดของตัวเองก็เลยมีชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยสิบกว่าเดือนเนี่ยที่คุณไปดีลกันเนี่ยคุณไปรู้ข้อมูลของทาง Bitkub มาว่าเขาทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วพอคุณล้มดีลปุ๊บคุณก็เปิดของตัวเองเลยทันทีนะครับอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเอาความลับทางการค้าทางธุรกิจของคู่สัญญาเนี่ยนะครับไปทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวหรือเปล่าถ้าใครที่ตามข่าวต่างประเทศอยู่นะครับก็จะเห็นว่ามีข่าวหนึ่งนะฮะที่อีลอน มัสก์นักวิทยาศาสตร์นักธุรกิจระดับโลกเนี่ยนะครับเจ้าของเทสลาเนี่ยนะฮะประกาศว่าจะซื้อ Twitter ครับคุณผู้ชมประกาศประชุมกับบอร์ดบริหารแล้วนะตอนแรกบอร์ดบริหาร Twitter จะไม่ขายนะคุยไปคุยมานะฮะ Twitter บอกว่าโอเคจะขายให้กับอีลอน มัสก์แต่อีลอน มัสก์ไม่รู้คุยไปคุยมาอีท่าไหนล้มเลิกดีลพอล้มเลิกดีลปุ๊บนะฮะโอ้โหตอนนั้นหุ้น Twitter ก็ขึ้นนะครับพอล้มเลิกดีลปุ๊บเนี่ยหุ้นก็ลงแล้วตอนนี้นะครับสถานะก็คือว่าอีลอน มัสก์โดน Twitter ฟ้องผมยกหยิบยกเคสต่างประเทศมาเพื่อจะชี้ให้เห็นว่าโอ้โหเคสนี้นะฮะมีโอกาสที่ SCBX จะถูก Bitkub ฟ้องเพราะคุณดีลว่าคุณจะซื้อ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณไม่ซื้อโอกาสที่จะเป็นยูนิคอร์นตัวแรกของประเทศไทยที่มาจากสตาร์ทอัพนะครับของ Bitkub เนี่ยนะครับก็พังทลายลงไปนะครับซึ่งทาง Bitkub เองนะครับก็บอกว่าในดีลนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นความผิดของเขาด้วยนะครับเพราะว่าสภาวะของตลาดคริปโตเคอเรนซีตลาดหุ้นทั่วโลกมันลงมีวิกฤตสงครามรัสเซียยูเครนปัญหาน้ำมันแพงปัญหาเงินเฟ้อปัญหาเศรษฐกิจทั่วโลกปัญหาการล่มสลายของเหรียญลูน่านะครับถ้าใครที่ตามข่าวมานะครับก็จะส่งผลให้ราคาคริปโตเคอเรนซีเนี่ยลงนะครับไม่ได้เกี่ยวกับตัว Bitkub ที่จะมาปั่นราคาเหรียญอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปนะครับว่ามีการไปรู้ความลับอะไรกันมาแล้วก็นะฮะเอาไปทำของตัวเองหรือเปล่าหรือขัดแย้งอะไรกันแต่ที่แน่ๆคนที่รู้นะฮะก็มีแค่สองฝ่ายเท่านั้นนะครับคือฝ่ายของ Bitkub นะฮะกับฝ่ายของทาง SCBX นะครับส่วนจะมีการฟ้องร้องกันหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่ะนะฮะก็นานๆก็จะหยิบยกในประเด็นที่เป็นเศรษฐกิจนะครับรวมถึงคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับมาพูดคุยกันก็จะคร่าวๆก่อนเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับเพราะว่าเนื่องจากวันนี้เนี่ยนะครับก็ได้รับภารกิจจากทางทนายรณรงค์เนี่ยมามาพูดคุยเรื่องคริปโตเคอเรนซีกันนะครับถ้ามีประเด็นเรื่องการเงินเรื่องเศรษฐกิจอะไรพวกนี้ที่อยากจะทราบอยากจะรู้ก็จะหยิบยกมาเรื่อยๆเดี๋ยวดู feedback ก่อนละกันนะครับเพราะว่าเนื่องจากที่ผมก็ตามในส่วนของเรื่องคริปโตเคอเรนซีมาเป็นระยะเวลา สี่ห้า ปีเนี่ยนะครับก็สามารถหยิบยกประเด็นพวกนี้มาคุยกับทาง เอฟ ซี ได้นะครับก็เปลี่ยน mood เปลี่ยนบรรยากาศการพูดคุยกันบ้างนะครับผมเอาละนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับไม่พลาดทุกสาระดีๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ